นิทานเรื่อง ป้าสีชอบนินทาชาวบ้าน ปากกล้าขาไวใจนินทา ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมทุ่งนาในภาคอีสานแห่งหนึ่งมีหญิงชรานามว่า ป้าสี อายุราว60 กว่าปีรูปร่างอวบเตี้ยผิวคล้ำแดด จากการทำงานกลางแจ้งมาตลอดชีวิตป้าสีเป็นคนขยันขันแข็งตื่นแต่เช้าไปตักน้ำทำกับข้าวหาบผักไปขายในตลาดแทบทุกวันชาวบ้านต่างก็รู้จักแกดีในฐานะคนทำมาหากินแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคน กลัวที่จะเข้าใกล้คือ ปากของป้าสี เพราะไม่ว่าเรื่องใดในหมู่บ้านป้าสีจะรู้หมดตั้งแต่ใครทะเลาะกับใครใครยืมเงินแล้ว ไม่คืนใครแอบคบชู้หรือใครซื้อของแพงเกินฐานะป้าสีสามารถเล่าได้ละเอียดราวกับอยู่ในเหตุการณ์จริงแม้ จะไม่เคยเห็นด้วยตาตัวเองเลยก็ตาม ตลาดเช้าวันหนึ่งแดดยังไม่ร้อนมากป้าสีนั่งอยู่หน้าร้านผักของตนข้างๆ มีกระจาดใส่ผักกาดผักบุ้งและมะเขือสีสดแกนั่งพัดตัวเองไปพลางพูดไปพลางกับเพื่อนบ้านชื่อยายคำด้วยคำเอ้ย ได้ยินข่าวบอกมีไอ้สมหมายหนีไปกับคนขับรถ10 ล้อเด้ป้าสีว่าเสียงดังพลางทำตาโตอย่างภาคภูมิใจที่ได้ข่าวก่อนใคร ยายคำทำตาโตโบจริงดอกป้าข่อยเพิ่งเห็นเขาไปวัดคู่กันอยู่เมื่อวานนี้แท้ๆ เอ้าข่อยได้ยินกับหูนางพุ่มมันบอกว่าเห็นกับตามันจะโกหกข่อยเพื่ออีหยัง แล้วป้าสีก็เล่าเรื่องราวยืดยาวต่ออีกยกใหญ่ใส่สีเติมเรื่องไปเรื่อยเช่นว่ามีสมหมายขึ้นรถไปกับชายแปลกหน้าหายไปทั้งคืน ทั้งที่ความจริงคือมีสมหมายแค่ไปเยี่ยมแม่ต่างหมู่บ้านเท่านั้น ชาวบ้านที่มาจ่ายตลาดเริ่มมุงฟังด้วยความอยากรู้บางคนพยักหน้าบางคนหัวเราะแต่ก็มีบางคนส่ายหน้าเพราะรู้ดีว่า เรื่องของป้าสีมักจะมีส่วนเกินเสมอ ถึงอย่างนั้นข่าวลือนี้ก็แพร่ไปอย่างรวดเร็วราวกับลมพายุพัดกระจายไปทั่วหมู่บ้าน จนสุดท้ายสมหมายกับมีต้องมานั่งร้องไห้กลางบ้าน เพราะไม่มีใครกล้าทักไม่มีใครมาซื้อของด้วยเหมือนกลายเป็นคนบาปที่น่าอายทั้งที่ไม่เคยทำผิดเลย พระครูวัดบ้านทราบข่าวเข้าท่านจึงเทศน์ในวันพระว่าคำพูดของคนถ้าไม่ระวังมันเบากว่าขนนกแต่หนักกว่าหิน เพราะสามารถทำร้ายใจคนได้ โดยไม่ต้องใช้มือ ชาวบ้านหลายคนที่ฟังต่างพยักหน้าเข้าใจแต่มีเพียงป้าสีเท่านั้นที่หัวเราะแล้วพูดว่า พระท่านเทศทั่วไปนั่นละบ่ได้ว่าข่อยดอก หลังจากนั้นไม่กี่วันป้าสีได้ยินว่านางจันแม่ค้าขายข้าวแกงในตลาดมีคนบ่นว่า ข้าวแกงจืด แกเลยเอาไปพูดต่อว่า นางจันชอบโกงตวงข้าวให้ลูกค้าเอาแต่กำไรคำพูดนั้นลอยไปทั่วตลาดภายในวันเดียว จนลูกค้าพากันหนีไม่กล้าซื้อของนางจันเสียใจมากถึงขั้นร้องไห้ทุกวัน เพราะไม่มีคนอุดหนุน พอมีคนมาบอกป้าสีว่า ป้านางจันร้องไห้เพราะคำพูดของป้านั่นละ่ะ ป้าสีก็หัวเราะ มันทำเองแท้ๆบ่ใช่ข่อยดอก ข่อยแค่พูดตามที่ได้ยิน เมื่อได้ยินเช่นนั้นคนเริ่มเอือมระอาหลายคนเลี่ยงไม่อยากพูดด้วย เพราะกลัวจะตกเป็นเหยื่อรายต่อไป เย็นวันหนึ่งป้าสีเดินกลับจากตลาดเห็นกลุ่มวัยรุ่น นั่งคุยกันที่ศาลาหมู่บ้าน หัวเราะกันเสียงดังป้าสีจ้องอยู่พักใหญ่แล้ว ก็พูดกับตัวเองว่า แน่มันคงนินทาข่อยแน่ๆพวกเด็กเดี๋ยวนี้บ่มีมารยาทวันรุ่งขึ้นแกก็ไปบอกผู้ใหญ่บ้านว่า เด็กพวกนั้นมันเมาทุกคืนเสียงดังรบกวนคนทั้งหมู่บ้านคอยเห็นกับตา ผู้ใหญ่บ้านตกใจรีบเรียกพวกเด็กมาสอบถามแต่พอตรวจสอบจริงๆก็พบว่าพวกเด็กแค่ช่วยกันซ้อมดนตรีเพื่อใช้ในงานบุญวัดเท่านั้น เมื่อความจริงเปิดเผยป้าสีถึงกับหน้าแดงแต่ก็ยังไม่ยอมรับผิด เอ้าข่อยคงเห็นผิดเองล่ะมั้ง สองถึงจะพูดอย่างนั้นแต่ในใจยังคิดว่าพวกมันคงแอบทำจริงข่อยแค่บ่ได้เห็นตอนนั้นเท่านั้นเอง คืนนั้นเองป้าสีฝันประหลาดฝันเห็นหญิงชราผมขาวยืนอยู่ปลายเตียงสวมผ้าขาวยาวลากพื้นใบหน้าซีดแต่แววตาเศร้า หญิงนั้นพูดเสียงเย็นเฉียบว่า เจ้าพูดคำใดออกไปมันไม่ได้ลอยหายเจ้าได้ฝักรอยแผลไว้ในใจคนอื่นแล้วรู้บ้างไหม ป้าสีสะดุ้งตื่นเหงื่อออกท่วมตัวหายใจแรงหัวใจเต้นรัวแกนั่งนิ่งอยู่ครู่ใหญ่ก่อนจะพึมพำว่า แค่ฝันแค่ฝันเท่านั้น แต่ตั้งแต่นั้นมาทุกครั้งที่ป้าสีพูดถึงใครในแง่ไม่ดีจะรู้สึกเย็นวาบตามต้นคอเหมือนมีใครมองอยู่จากข้างหลัง แม้จะรู้สึกหวั่นแต่ป้าสีก็ไม่ยอมเปลี่ยนนิสัยเพราะในใจคิดว่าคอยพูดความจริงและคนอื่นต่างหากที่ขี้น้อยใจเกินไป จนกระทั่งวันหนึ่งป้าสีไปร่วมงานศพของคนในหมู่บ้านขณะคนอื่น กำลังสวดอภิธรรมด้วยความสงบป้าสีกลับกระซิบกับเพื่อนว่า นางผู้นั้นตอนยังอยู่ก็ไม่ดีหรอกเห็นทำบุญแต่เบื้องหน้าเบื้องหลังโกงเงินกลุ่มแม่บ้าน เสียงนั้นแม้เบาแต่ก็พอให้ลูกสาวของผู้ตายได้ยินเธอหันมามองด้วยน้ำตาคลอแล้วพูดว่า ป้าสีแม่ข้าเพิ่งตายป้ายังจะพูดแบบนี้อีกหรือ ทั้งศาลาหันมามองป้าสีหน้าเสียแต่ยังฝืนหัวเราะกลบเกลื่อน ข่อยแค่พูดล้อเล่นได้อย่าคิดมาก หลังจากเหตุการณ์นั้นความเกลียดชังจากชาวบ้านต่อป้าสีก็ยิ่งมากขึ้นทุกคนเริ่มตีตัวออกห่างไม่มีใครมาคุยไม่มีใครมาซื้อผักจากร้านของแกอีก ป้าสีเริ่มรู้สึกโดดเดี่ยวเงียบเหงาแม้จะยังไม่ยอมรับแต่ใจลึกๆเริ่มรู้สึกว่าบางทีคำพูดของข่อยอาจเกินไปจริงๆค่ำวันนั้นลมแรงพัดผ่านหลังคาเสียงหมาเห่าหอนจากท้ายหมู่บ้านดังขึ้นป้าสี นั่งอยู่ลำพังในบ้านเงย หน้ามองออกไปในความมืดเห็นเงาคนยืนอยู่ใต้ต้นมะขามใหญ่ข้างบ้านเงานั้นไม่ขยับแต่จ้องมาทางเธอตลอด เสียงกระซิบดังขึ้นแผ่วเบา คำพูดของเจ้าทำให้คนร้องไห้หลายคนแล้วเจ้าจะหยุดเมื่อใด ป้าสีสะดุ้งสุดตัวหัวใจเต้นแรงวิ่งเข้าบ้านปิดประตูแน่นนั่งสวดมนต์ทั้งคืน แต่นั่นคือคืนแรกของกรรมทางคำพูดที่เริ่มกลับมาหาเธอ ตั้งแต่คืนที่ป้าสีเห็นเงาคนยืนใต้ต้นมะขามใหญ่ความรู้สึกกลัวก็ไม่ยอมจางหายไปจากใจของแกเลย ทุกคืนเมื่อถึงเวลาค่ำป้าสีจะรีบปิดประตูบ้านแน่นข่มตาหลับแต่กลับนอนไม่ลงเพราะเสียงกระซิบเบาๆมักดังขึ้นข้างหู เจ้ารู้ไหมว่าคำพูดเจ้ามีดังไฟ ป้าสีสะดุ้งตื่นทุกครั้งพยายามบอกตัวเองว่าคอยแค่ฝันแต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นบ่อยขึ้นราวกับวิญญาณที่ตามเตือนอยู่ไม่ห่าง ในตอนกลางวันป้าสียังพยายามทำตัวเหมือนเดิมหาผักไปขายในตลาดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่วันนี้ตลาดเงียบผิดปกติไม่มีใครเดินเข้ามาซื้อผักจากแกเลย หญิงชาวบ้านบางคนเห็นป้าสีก็แค่เดินเลี่ยงไปทางอื่นบางคนพอเห็นหน้าแกก็หันหลังทันที เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นบ้างเป็นบางครั้งแต่คราวนี้ป้าสีกลับเป็นคนถูกนินทาเสียเอง นั่นป้าสีคนที่ชอบพูดเรื่องคนอื่นนั่นไงพระท่านว่าไว้กรรมมันเริ่มคืนแล้วล่ะ ได้ยินว่าป้าสีเห็นผีด้วยได้กลางคืนผีมาหาเพราะนินทาคนมาก คำพูดพวกนั้นเหมือนหอกแหลมแทงใจป้าสีเดินก้มหน้าไม่กล้าสบตาใคร คืนนั้นลมแรงมากฝนโปรยลงมาเบาๆป้าสีจุดตะเกียงนั่งอยู่ในบ้านคนเดียวพอเงียบได้ไม่นานก็ได้ยินเสียงเคาะประตูก๊อกก๊อก ป้าสีขมวดคิ้วไผมาน้อดึกป่านนี้ เมื่อเดินไปเปิดประตูก็พบหญิงสาวคนหนึ่งสวมชุดขาวเปียกฝนใบหน้าซีดเหมือนคนไม่มีเลือดหญิงคนนั้นยิ้มบางๆแล้วพูดเสียงเบา สีข่อยมาขอบคุณเจ้าที่พูดถึงข่อยในงานศพวันนั้น ป้าสีสะดุ้งถอยหลังทันทีเจ้าคือนางคำผู้ตายวันก่อนนั้นบอก หญิงสาวยิ้มแล้วพูดเสียงเศร้า ใช่ข่อยมาขอให้เจ้าหยุดพูดหยุดทำร้ายคนด้วยคำของเจ้าเสียที ก่อนที่ป้าสีจะพูดอะไรหญิงคนนั้นก็หายวับไปกับสายลมเหลือเพียงกลิ่นดอกไม้ศพลอยอวนทั่วห้อง หลังจากคืนนั้นป้าสีเริ่มป่วยกระสอบกระแสไอไม่หยุดกินข้าวไม่ได้หน้าซีดคล้ำแต่พอเพื่อนบ้านแวะมาเยี่ยมแกก็ยังไม่ไหวพูดว่า ข่อยคงโดนของแน่ๆคนในหมู่บ้านมันคงแช่งข่อย แทนที่จะสำนึกป้าสีกลับโทษคนอื่นอีก วันหนึ่งพระครูวัดบ้านได้ยินข่าวว่าป้าสีล้มป่วยจึงเดินทางมาเยี่ยมถึงบ้าน ท่านมานั่งข้างเตียงแล้วพูดด้วยเสียงสงบ ป้าสีเอ้ยกรรมมันเริ่มทำงานแล้วด้วยคำพูดไม่ใช่ของเล่นสิ่งที่เจ้าพูดวันหนึ่งมันย้อนคืนมาหาเอง ป้าสีทำหน้างอท่านเจ้าก็ข่อยก็พูดเล่นพูดขำๆคนเขาอยากฟังเอง พระครูยิ้มบางๆแต่คนที่เจ้าพูดถึงเขาเจ็บจริงไม่ใช่เล่นเจ้าอาจหัวเราะแต่เขาอาจร้องไห้ทั้งคืน ป้าสีนิ่งเงียบลงชั่วครู่ก่อนจะเอ่ยเสียงเบา ข่อยบ่ได้ตั้งใจให้ใครเสียใจดอกเจ้ากะ พระครูพยักหน้าถ้าเช่นนั้นจงขอขมาเถิดขอโทษต่อคนที่เจ้าพูดถึงทั้งหมดแล้วทำบุญอุทิศให้เขาจะได้คลายเวรกรรม ป้าสีพยักหน้ารับแต่พอพระกลับไปแล้วแกก็ยังลังเลไม่กล้าก้าวออกไปขอโทษใครเพราะกลัวเสียหน้า หลายวันต่อมาป้าสีลุกเดินได้แต่ร่างกายผอมซูบแกถือขันน้ำจะออกไปวัดทำบุญตอนนั้น เองที่ผ่านหน้าบ้านนางจันแม่ค้าข้าวแกงที่เคยถูกแกนินทา นางจันยืนกวาดลานบ้านพอเห็นป้าสีเดินผ่านก็ทำเพียงก้มหน้าไม่พูดด้วย ป้าสีรู้สึกหน่วงในใจอยากจะเอ่ยคำขอโทษแต่ปากก็หนักราวหินก้อนโตเธอจึงแค่เดินผ่านไปเฉยๆแต่ในใจกลับร้อนรุ่ม เย็นนั้นเองป้าสีเดินไปวัดจุดธูปไหว้พระพุทธรูปแล้วพึมพำว่า พระเจ้าขาข่อยขอโทษด้วยถ้าคำพูดของข่อยทำร้ายใครขออย่าให้เจ้าผีสาวคืนนั้นมาหลอกอีกเลย ขณะกำลังไหว้อยู่ป้าสีได้ยินเสียงกระซิบใกล้หู เจ้าขอโทษพระแต่เจ้าลืมขอโทษคน ป้าสีสะดุ้งเฮือกรีบหันซ้ายหันขวาไม่เห็นใครแต่ลมเย็นว่าพัดเข้ามาในศาลาวัดจนเทียนดับหมด ตั้งแต่นั้นมาป้าสีเริ่มเห็นภาพแปลกๆอยู่บ่อยๆไม่ว่าจะไปที่ตลาดหรือเดินในทุ่งนาก็มักเห็นคนที่เคยถูกแกนินทามายืนมองอยู่ไกลๆบ้างยืนร้องไห้บ้าง บางคืนได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆที่ปลายเตียงแล้วพูดว่า ปากเจ้ามันเร็วแต่ใจเจ้าช้าเจ้ารู้จักเสียใจหรือยัง จนคืนหนึ่งป้าสีฝันอีกครั้งฝันว่าอยู่กลางลานกว้างมีกองไฟล้อมรอบๆตัวมีคนจำนวนมากมายยืนมองเธอด้วยสายตาโกรธเคืองบางคนถือมีดบางคนถือคบเพลิง หญิงสาวในชุดขาวคนนั้นเดินออกมาข้างหน้าแล้วพูดว่า เจ้าทำให้พวกเราต้องทนทุกข์ด้วยคำพูด เจ้าจะหนีกรรมไม่ได้จนกว่าจะพูดคำว่า ขอโทษ ด้วยใจจริง ป้าสีตกใจตื่นเหงื่อท่วมตัวนั่งร้องไห้อยู่ทั้งคืน รุ่งเช้าแกตัดสินใจไปหานางจันเป็นคนแรก จันเอ้ยข่อยมาขอโทษเด้อที่เคยพูดเรื่องบ่ดีถึงเจ้าข่อยผิดเองข่อย ขอให้เจ้าภัยอย่าได้อาฆาตข่อยเลย นางจันนิ่งไปสักพักก่อนพูดเบาๆว่า ป้าเอ้ยข่อยเจ็บใจอยู่หลายปีแต่เห็นป้ามาขอโทษข่อยก็ให้อภัย น้ำตาของป้าสีไหลพรากรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก วันต่อมาแกไปหาสมหมายกับเมียพูดขอโทษ ด้วยความจริงใจอีกเช่นกันทั้งคู่ให้อภัย หลังจากนั้นป้าสีก็ไปวัดทุกวันสวดมนต์และทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ตายที่เคยพูดถึงด้วยวาจาไม่ดี 5แต่ถึงแม้เธอจะเริ่มกลับตัวชีวิตก็ยังไม่กลับมาสบายเหมือนเดิม เพราะคนในหมู่บ้านหลายคนยังไม่ไว้ใจนักทุกครั้งที่ป้าสีเข้าไปพูดด้วยหลายคนก็ยังระวังตัวเพราะกลัวว่าป้าจะกลับไปเหมือนเดิมอีก ป้าสีจึงเริ่มเก็บตัวอยู่เงียบๆไม่ออกตลาดเหมือนแต่ก่อน นั่งอยู่หน้าบ้านกับหมาแก่ของแกตัวเดียว ทุกคืนก่อนนอนป้าสีจะสวดมนต์เสียงแผ่วแล้วพึมพำว่าคำพูดของข่อยมันคงทำร้ายหลายคนจริงๆ ต่อไปนี้ข่อยจะเงียบถ้าไม่รู้จริงข่อยจะไม่พูด แต่กรรมเก่ายังไม่หมดง่ายๆ เพราะคืนหนึ่งขณะที่ป้าสีกำลังจะหลับเสียงกระซิบคุ้นหูดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าขอโทษทุกคนแล้ว แต่เจ้าลืมขอโทษตัวเอง ป้าสีสะดุ้งเฮือกเหงื่อซึมทั่วตัวแล้ว น้ำตาก็ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เธอเริ่มรู้แล้วว่าที่ผ่านมานั้น เธอไม่ได้ทำร้ายแค่คนอื่น แต่ยังทำร้ายจิตใจของตัวเองด้วย และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการปลดปล่อยที่แท้จริง รุ่งเช้าวันหนึ่งแสงอาทิตย์อ่อนๆส่องผ่านหมู่บ้านหนองคูนเหมือนทุกวันแต่บรรยากาศกลับแตกต่างไปจากเดิมบ้านของป้าสี ที่เคยเป็นศูนย์รวมข่าวลือของชาวบ้านกลับเงียบสงัดราวกับไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ประตูไม้เก่าถูกปิดแน่นเสียงไก่ขันและเสียงหมาเห่าดังอยู่ไกลๆไม่มีเสียงหัวเราะเสียงบ่นหรือเสียงนินทาที่เคยได้ยินทุกเช้าอีกต่อไป หลังเหตุการณ์ที่ป้าสีถูกชาวบ้านต่อว่า ในวันงานบุญกลางหมู่บ้านทุกคนต่างแยกย้ายกลับบ้าน ด้วยความอึ้งส่วนป้าสีนั้นกลับไปนั่งเงียบอยู่ในเรือนน้อยของตัวเองใจเธอหนัก อึ้งและเจ็บปวดเหลือเกิน จากที่เคยเชื่อว่าตัวเองเป็นคนรู้ข่าวทุกเรื่องกลับกลายเป็นว่าไม่มีใครอยากพูดด้วยไม่มีใครอยากมองหน้า ในคืนนั้นป้าสีไม่ได้นอนเลยเธอคิดวนไปวนมาถึงสิ่งที่เกิดขึ้นความอับอายความโดดเดี่ยว และเสียงของยายส้มที่พูดว่าคำพูดมันเหมือนลูกศรนะป้าพอปล่อยออกไปแล้ว มันแทงใจคนอื่นเจ็บไม่รู้ตัว มันก้องอยู่ในหัวเธอตลอดเวลา เราทำไมต้องพูดมากด้วยนะคนอื่นเขาไม่อยากฟังเราก็ยังจะพูด ป้าสีพึมพำกับตัวเองพลางมองเงาตัวเองในกระจกเก่าๆที่มีรอยร้าว หลายวันผ่านไปป้าสีไม่ออกไปไหน ไม่ไปตลาด ไม่ไปวัดเหมือนเคยชาวบ้านเริ่มสังเกต เห็นความเปลี่ยนแปลงของเธอบางคน ก็รู้สึกสมเพชบางคนก็สงสาร เย็นวันหนึ่งมีเสียงเคาะประตูบ้านดังขึ้น ป้าสีอยู่บ่ค่อยเอาข้าวมาให้ เสียงของนางคำดังขึ้นจากหน้าบ้าน ป้าสีเปิดประตูออกมาสีหน้าเธอซูบซีดดวงตาแดงคล้ำเหมือนคนอดนอน โอ้ยป้าคำขอบใจหลายเด้อข้าวนี่หอมแท้ ป้าสียิ้มอ่อนๆแล้วรับขันข้าวจากมือเพื่อนบ้าน นางคำมองป้าสีด้วยสายตาเวทนา ป้าอย่าเก็บไว้ในใจหลายเด้อคนเฮากะพลาดกันได้ถ้าป้าอยากเริ่มต้นใหม่ก็เริ่มได้ทุกเมื่อเด้อคำพูดนั้นเหมือนประตูแห่งความหวังเปิดขึ้นในใจของป้าสีเธอนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่า ขอบใจเด้อป้าคำป้าสิลองเบิ่งดูป้าสิเปลี่ยนตัวเองให้ได้ หลังจากวันนั้นป้าสีเริ่มออกจากบ้านอีกครั้งเธอเดินไปวัดไปช่วยพระกวาดลานวัดเก็บใบไม้ ช่วยคนแก่คนเฒ่าที่ไม่มีแรงตักน้ำบางวันก็ไปตลาดแต่ไม่พูดมากเหมือนก่อนแค่ยิ้ม และทักทายเบาๆ ตอนแรกชาวบ้านยังไม่ไว้ใจหลายคนยังกลัวว่าเธอจะกลับมานินทาอีก แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายเดือนป้าสีก็ไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิม เธอพูดน้อยลงฟังมากขึ้นและมักพูดแต่สิ่งดีๆ วันหนึ่งเด็กหญิงดาวลูกสาวของยายส้มเดินมาหาป้าสีที่วัด ป้าสีหนูอยากให้ป้าช่วยสานตะกร้าไม้ไผ่ให้หน่อยได้ไหมแม่บอกว่าป้าสีสานสวยที่สุดในหมู่บ้านเลย 6นางคำมองป้าสีด้วยสายตาเวทนา ป้าอย่าเก็บไว้ในใจหลายเด้อคนเฮากะพลาดกันได้ถ้าป้าอยากเริ่มต้นใหม่ก็เริ่มได้ทุกเมื่อเด้อคำพูดนั้นเหมือนประตูแห่งความหวังเปิดขึ้นในใจของป้าสีเธอนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่า ขอบใจเด้อป้าคำป้าสิลองเบิ่งดูป้าสิเปลี่ยนตัวเองให้ได้ หลังจากวันนั้นป้าสีเริ่มออกจากบ้านอีกครั้งเธอเดินไปวัดไปช่วยพระกวาดลานวัดเก็บใบไม้ ช่วยคนแก่คนเฒ่าที่ไม่มีแรงตักน้ำบางวันก็ไปตลาดแต่ไม่พูดมากเหมือนก่อนแค่ยิ้ม และทักทายเบาๆ ตอนแรกชาวบ้านยังไม่ไว้ใจหลายคนยังกลัวว่าเธอจะกลับมานินทาอีก แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายเดือนป้าสีก็ไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิม เธอพูดน้อยลงฟังมากขึ้นและมักพูดแต่สิ่งดีๆ วันหนึ่งเด็กหญิงดาวลูกสาวของยายส้มเดินมาหาป้าสีที่วัด ป้าสีหนูอยากให้ป้าช่วยสานตะกร้าไม้ไผ่ให้หน่อยได้ไหมแม่บอกว่าป้าสีสานสวยที่สุดในหมู่บ้านเลยคำพูดนั้นทำให้หัวใจของป้าสีอบอุ่นขึ้นอย่างประหลาดเธอหัวเราะเบาๆแล้วตอบว่า ได้สิลูกมามาป้าสีสอนให้ฟรีเลย จากวันนั้นเป็นต้นมาป้าสีกลายเป็นคนที่เด็กๆในหมู่บ้านรักทุกเย็น จะมีเด็กหลายคนมานั่งล้อมเธอฟังเรื่องเล่าดีๆที่เต็มไปด้วยข้อคิดและความเมตตาแทนที่จะฟังเรื่องนินทาเหมือนในอดีตค่ำวันหนึ่งขณะพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าป้าสีถือขันดอกไม้เดินไปกราบพระที่วัดด้วยใจสำนึกเธอกล่าวกับหลวงตาเสียงสั่นเครือ หลวงตาอาตมาขอสารภาพบาปค่อยเคยเป็นคนปากไวชอบพูดร้ายคนอื่น จนเขาเสียใจหลวงตาช่วยสอนค่อยแน่เด้อว่าจะทำจังใดให้ใจสงบไม่อยากพูดให้คนอื่นเดือดร้อนอีกแล้ว หลวงตายิ้มอย่างเมตตาแล้วกล่าวว่า ป้าสีคนเฮาทุกคนเคยพลาดสิ่งสำคัญคือรู้ตัวและไม่ทำซ้ำอีกคำพูดเป็นของมีค่าถ้าใช้ดีมันคือบุญแต่ถ้าใช้ผิด มันคือกรรมใหญ่ให้ป้าฝึกพูดแต่คำที่มีประโยชน์ และก่อนพูด ให้ถามใจตัวเองว่า สิ่งนี้จริงไหม เป็นประโยชน์ไหม จำเป็นต้องพูดไหม ถ้าผ่านสามข้อนี้จึงค่อยพูด ป้าสีกราบลงกับพื้นน้ำตาไหล ขอบพระคุณหลวงตาค่อยสิจำไว้จนตายเด้อ เมื่อถึงวันงานบุญเดือน10ชาวบ้านทุกคนมารวมตัวกันที่วัดอีกครั้งคราวนี้ป้าสีเป็นคนยืนแจกน้ำแจกข้าวให้ผู้คนที่มาทำบุญไม่มีใครกลัวไม่มีใครหลบหน้าอีกต่อไป ยายส้มเดินเข้ามาหาแล้วยิ้ม ป้าค่อยเห็นเจ้ารู้สึกดีใจหลายเด้อเจ้าเปลี่ยนไปหลายแท้ ป้าสีหัวเราะอย่างอบอุ่น ขอบใจยายส้มถ้าบ่มีเจ้าวันนั้นป้าคงบ่ได้คิดป้าสำนึกหลายเด้อจากนี้ไปป้าสิใช้ปากทำบุญแทนการสร้างเวร ชาวบ้านหลายคนที่เคยโกรธก็เดินเข้ามาทักทายพูดคุยกับเธอด้วยรอยยิ้ม และคืนนั้น เองเสียงหัวเราะอบอุ่นของป้าสีก็ดังก้องไปทั่วงานบุญอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงหัวเราะเยาะใครหากเป็นเสียงหัวเราะแห่งความสุข และความสงบ หลังจากวันนั้นป้าสีกลายเป็นคนที่ชาวบ้านให้ความเคารพเธอไม่ใช่ ป้าสีขี้นินทา อีกต่อไปแต่เป็น แม่สีใจดี ที่คอยให้คำสอนกับลูกหลานในหมู่บ้าน เธอมักจะบอกเด็กๆว่าคำพูดดีๆมันคือบุญนะลูกเอาไว้ใช้สร้างคนอย่าใช้ทำร้ายเขาเด้อ หลายปีต่อมาหมู่บ้านหนองคูนกลายเป็นหมู่บ้านที่ผู้คนรักใคร่สามัคคีกันป้าสีในวัยชรา ก็ใช้ชีวิตอย่างสงบเธอนั่งมองพระอาทิตย์ตกในทุกเย็นด้วยรอยยิ้มพูดกับตัวเองเบาๆ สุดท้ายปากที่เคยสร้างเวรก็กลายเป็นปากที่สร้างบุญได้บ่สายดอกถ้าเฮารู้จักเปลี่ยนตัวเอง เสียงลมพัดผ่านต้นมะขามหลังบ้านเบาๆราวกับธรรมชาติกำลังรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงนั้น และนี่คือบทเรียนชีวิตของป้าสี หญิงชราผู้เคยใช้คำพูดสร้างเวรแต่สุดท้ายก็ใช้หัวใจสร้างทางแห่งบุญให้กับตนเองและหมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน